ไฟเลย
เฮ้ย
น่ากลัวมาก
พี่คือบอกว่าเหงาอ่ะ
เป็นไงบ้าง ต้องรอคนเข้ามาดูก่อน
พี่คุยกับใครอ่ะ
เข้ามาดูก่อน
คุยกับใครอ่ะ
ต้องให้เราคนเข้ามาดูก่อนจะได้ถามว่า อีพีสาม
หนุ่มตะวันนาหนุ่มตะวันนา
เอ๊ะ
มึงอย่าเพิ่งเฉลยกูยังไม่คุยใครเลย
เงียบเงียบเงียบ
ถามว่า อี พี สามเป็นยังไงบ้าง
อี พี สามเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว
เราไม่ใส่ฟิลเตอร์หน่อยเหรอ
กูใส่แล้วนะแป๊บแป๊บนึงนะกูขอเปลี่ยนก่อนนะ
ราคาออสยิมนะ
อี พี สามเป็นยังไงบ้าง พูด
ก็ น่ารักมากมากหนูนิวแสบมากน่ารักมากค่ะดีมากเลยค่ะหน้าแบบพี่ป๊อปปี้ค่ะกำลังอุ้ยยังเป็นคนหน้าที่อ่านคอมเมนต์ไวมากเลยนะเนี่ย
อะไรนะเขาว่าอะไรนะ
เฮ้ย
อ่ะแล้วเดี๋ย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 วเอาอีกเดี๋ยวเอาอีก
เขาบอกว่าพี่เหนือหล่อแบบแตกแตนมากรู้สึกไงบ้างแป้งต๊อป
พี่เหนือหล่อมาก
ดูตอนไหน
อุ้ย
จัดการ
สวัสดีครับผม
อาเน็ตเล่น
อ่าทุกคนครับเป็นไงบ้างครับ อี พี สามนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
เอางงเธอเล่นพี่เจดไม่ใช่หรอ
ถึงผมผมไม่ได้นิ่งเฮียนะครับแต่ว่าก็ฝากด้วยนะครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะฮะ
แล้วก็ฝากเรื่องอะไรอีก
ชื่อในนิ่งเฮียชื่อคิงนะครับ <laughs> พี่คิงออกมาหรือยังในในนิ่งเฮีย เฮ้ยเขาบอกว่า อี พี สามเนี่ยเจมเล่นดีมากค่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเขินเลยเอาจริง
โอ้มือเดี๋ยวเขาจับได้ ถามไปเลย feedback ว่า คิงกับเอื้อเล่นดีไหมอี
อ่า
พีสาม
อีพี สามเป็นไงบ้างครับเห็นเน็ตแว็บหนึ่งไหมเป็นแบบคนถือน้ำอย่างนี้ข้าง
เออแล้วก็เป็นเอื้อเป็นพี่หวา
ๆอ่าใช่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่เขาบอกว่าเน็ตเล่นดีมาก <laughs> ขอบคุณนะครับใครใครใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ในย้อนหลังนะครับผมใน YouTube นะครับแล้วก็แคปมาให้ดูด้วยนะว่าเน็ตเล่นตอนไหนนะครับผม
ใช่ยิมก็ดูพี่เนทเหมือนกันเล่นเก่งมากเลยสุดยอดโอ้โหคนเนี้ย
อ่าขอบคุณต้องขอบคุณพี่ก้านะครับผมที่สอน acting มาอย่างดีเลย
ใช
หนึ่งถึงอี
่
พี หนึ่งถึง อี พี สามชอบ อี พี ไหนที่สุด
อ่าใช่
เอาแล้ว
อี พี หนึ่ง อี พี สามชอบ อี พี ไหนนะครับ คิงคือกวนมาก อี พี นี้อุ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โห
ใช่ไหม
<laughs> สวัสดีครับ อ่าเนสแสดงเก่งมากขอบคุณนะครับแต่นิ่งเฮียนี่คือเดี๋ยวจะไปดูรีรันเหมือนกันตอนแรกอะดูไม่คือดูไม่ทันก็เลยเดี๋ยวจะไปดู ดู อี พี สามย้อนหลังเหมือนกันเพราะว่า น้องน้องเหนือเขาออกมาแล้วเนาะน้องเหนือ
โอ๊ย
ผมอยากแพนกล้องมากตอนนี้ อ่าชอบ อี พีเจ็ดค่ะอ่าชอบ
มี มีเปียโนเปียโนตกอะไร
อีพี เขา เขาโอ้ยเขาชอบ อี พี สิบกับชอบ อี พี เจ็ด จริงโอ
อุ้ยมีเสียงด้วยเธอ
้
เอื้อ
เอ๊ะ ไอ้เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรดีกว่า อ่า
ไม่เราเรานับคนแบบว่าอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าปีหนึ่งคือรุ่นเดียวกัน
เอาอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ยอ่ะ อ่ะอยากดูอะไรมาอยากดูของใครก็ได้มา
เอาใหม่ เราต้องไลฟ์ไหน
วายกิ๊กมีคนดูร้อยแปดสิบเอ็ดคนกูสามร้อย
อื ม เอาเงินเลขเข้ามาซื้อ
อันนี้ขายของอะไรกันอยู่ฮะ
อ่าขายของนะครับอันนี้คือจริงๆเอา
นี่เราต้องไปไหน
เพชร
ตรงแบบ
เอางี้อย่าหึงอย่าเพิ่งหึง
ไม่คือเนี่ยสองคนเนี้ยคือแบบผมไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
รักเพชรคนเดียวแหละ
ไม่อยากจะพูดทำไมครับ
เขิน แล้วคือวันนี้อยู่ด้วยกันคือแบบ มันพูดไม่ได้อ่ะจริงๆเขินจริง
จริงๆไม่ต้องไม่ต้องอวยก็ได้ครับนี่
ๆไม่คือไม่ไม่ได้อวยเลยแต่คือพูดความจริง
ใช่มันคือความจริงครับผม
เออมันคือความจริงแบบ คือเดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวนี้พี่พึกพี่พึกเปลี่ยนไปอ่ะ
แต่แต่ผมแต่แต่ผมทั้ง ผมทั้งชีวิตเลยยังไม่เคยมีจิก moment แบบว่าหันหน้ามาเจอกันแล้วแบบว่า
โมเมนต์ อันแต่นั้นก็คือแบบงงมากผมแบบไม่รู้ตัวเลยพี่
เฮ้ยแต่ชอบคลิปน่ารักคลิปน่ารัก
เออแต่คืองงมาก
มันก็คือแบบเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่ง
อ่าใช่ไหนลองทำเลย
อะไรอ่ะ
ก็มาอยู่ตรงนี้เอ้ยมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยงงอยู่นะ
มาทำไมเดินมาเราเดินมาเอง
เออไม่คือคืออยากจะบอกจริงๆว่าแบบเขินจริงๆหมายความว่าอะไรอะ
ไม่เดี๋ยวเจ้าของไอจีอ่ะพี่กิ๊กอยู่ไหน
เอออยู่นี่
พี่กิ๊ก
ไม่ขอไลฟ์หน่อยเพราะว่าแบบเออแบบ
อ๋อ
คือวันนี้ก็แบบยังไม่เนด้ายังไม่ดู อี พี สามนะแต่เนด้าก็อ่าทวิตแล้วคือเนด้าจะไปยศ
ขอบคุณมากครับผมเห็นรูปที่ปล่อยมาใช่ไหม
ใช่คือเนด้าจะ เอ้ยจริงคือแบบงงอันคือจริงๆมันมีเด็ดกว่านี้ด้วยแต่ว่าเอาแบบเดี๋ยวคนจะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดไงเดี๋ยวแบบ
มีอีกเหรอ
มีอีกมีอีกจริงๆมีเยอะเลย
ออกไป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 
เอา
เอ้ย
ออกไป
น้องน้องน้อง
ใจเย็นก่อนหนู
ขอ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 เวลาส่วนตัวด้วยนะครับ เอออันนี้เจ้าของ ไอ จี นะครับมาแล้วนะฮะ อ่า
ยังไม่เจ้าของไอจียังไม่รู้เลยว่าไลฟ์เนี่ยตอนนี้
ใช่เอ้ยเขาเขาไม่เขาเป็นคนกดไลฟ์เอง
กดไลค์แต่หยุดโทรศัพท์
เออ คือคือเอาตรงสองคนนี้คือเฮ้ยจริงๆเราไปไปไปวาดรูปด้วยกันไหมแบบไงแต่แต่ผม
ใช่นี่ก็บอกเจมอยู่ว่าก็ขอบคุณมากสรพที่วาดรูปซนให้ในไอจีนะครับผมก็ขอบคุณมาก
เออ เอาตรงๆคือคือเราอะวาดรูปไม่
อะไรนะ
คือในตัวคนอะเน็ตอะ รบกวนให้พี่เขาแบบเออช่วยวาดให้ตัวคนนะเออเพราะคือเน็ตอะวาดรูปไม่เป็นขนาดนั้นเน็ตก็ให้ให้เขาวาดให้แต่ลืมบอกแบบรายละเอียด
อ่าฮะ
ปรากฏว่าเป็นเป็นบางคนคิดแบบผมยาวคนนึงผมสั้นคนนึงก็เลยเออก็ก็ตามนั้นเฮ้ยแต่บรรยากาศดีมากพี่พี่เดี๋ยวไว้ไปด้วยกันใช่แต่ไปนี่คือแบบ
อืม คล้ายอยู่คล้ายอยู่ ใช่ บรรยากาศบรรยากาศดีเพราะว่าคนที่ไปด้วยหรือเปล่า
ก็เหมือนพี่อะพี่ว่าไงอะ
ก็เดี๋ยวถ้าไปถ้าไปด้วยกันแบบสี่คนเนี้ยบรรยากาศมันก็จะยิ่งดี
เออ จริงผมพูดเลย
ก็ไม่ชวนแต่แรกไงแต่ก็ไม่ว่า
ไม่ไม่ไม่ก็คือขอขอไปสองคนก่อน
เขาไปสองคน
ใช่ไม่ไปไปดูทำเลไม่ไปดูทำเล
อ๋อเข้าใจ มันมันเขาเรียกว่าครั้งแรกที่เราไปด้วยกันมันต้องแบบว่าไปสองคนก่อน
เอ้ยเออใช่เอ้ย
ใครใครอุลตร้าใคร
โอ้ยเฮีย
ใครนะ
อุลตร้าแมน
คะเฮียเฮียคะ
ออกไปออกไป
หนูยังเพิ่งเล่น
ทุกคน
มันดึกแล้วมันดึกแล้วถึงเวลานอนไปไปไป
พี่เคอร์พี่เคอร์อยากแกล้งนิว
เอ้ยพี่เอ้ย
โอ้ยงงมาก เวลาไม่ไลฟ์เฮียจะเป็นอีกแบบนึงนะ
น้อง น้อง
งงเหมือนกัน
อันนี้คือของแฟนคลับผมฮะ
น้อง
โชว์ไป
ทุกคนดูดิผมผมงงมาก
นี่ครับขอบคุณมากฮะของขวัญ
ไปไป
มีดาว
นี่สี่ร้อยคนแล้วนะ
มีคนดูด้วยเหรอหาสิเหรอ
เออ
หล่อนไม่สู้เลยนะพอไลฟ์ไม่สู้
จะแกล้งกันแบบน่ารักน่ารักนะ
อันนี้น่ารักน่ารักครับทุกคนทุกคนไม่มีดรา
เลย
พี่เคอร์
ม่า
โอ้ย
น่ารักครับพี่พี่เคอร์พี่เคอร์เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
ใช่พี่เคอร์เป็นคนซน
ใช่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
ให้หมดตายให้หมดตายให้หมด
อ่ะ
เนี่ย
ตายให้หมด
งับสมัคร เอ อาร์ คนใหม่นะครับผมใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครสนใจก็ติดต่อทางได้ทาง Domundi เพจเลยนะครับ
ตายแล้วเหอะมึงอ่ะคนต้องตายคนแรกรู้ปะ
ไม่ถ้าพี่เคอร์ออกไปก็ไม่มีใครเป็น เอ อาร์ แล้วนะ
เอ้ยพี่รู้ได้ไงเยอะแยะ
ใครอ่ะจริงเหรอ
เออ
เยอะแยะเลย
รับสมัครเอ อาร์ คนใหม่ครับ
รู้ได้ไงคนรอเป็นเยอะแยะเลยนะ
ไม่เราไม่มีตัวเลือกทั้งแหละ
ไม่เดี๋ยวยิมร้องไห้อีกอ่ะ
เอาอยู่ร้องไห้เหรอเออเออ
เดี๋ยวยิมร้องไห้พี่เคอร์ออก
อ่ายีเอ้ยยิมเนี่ยยิมไปแล้วร้องไห้แล้ว
ยิมก็คือแบบว่า
กูอยากให้แพนกล้อง
วัน Star Wars กัน
ทำไมอ่ะทำไมทำไมพวกมึงต้องไลฟ์กันแบบได้ฉันไลฟ์บ้าง
เออ
ไม่ตอนเอ้ยงงทุกคนว่ามาไลฟ์กัน
เออไม่รู้นี่เหงาเหงาไม่ก็
มันเหงากันใช่ไหม ฝากด้วยนะครับนี่คือ อี พีสามนะครับผม
ใช่นิ่งเฮพีสามครับผมคืออยากอยากอยากเห็น love scene แล้วอะ อยากเห็น love scene แล้วอะ
ไม่ใครกูดูเยอะอีกอ่ะ
คุณถามกันสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะเราไม่ได้เหรอ
คุณก็จะพูดอย่างนี้
เอารอเข้ามา
ก็ อีกไม่ไกลครับเนาะ
ไอไม่ไกลไม่ไกล
อีกไม่ไกลอีกไม่ไกล
ไม่คืออยากรู้เลยว่าของจริงกับใน love scene จะขนาดไหนไงเพราะแบบ
สวัสดีจ้าทุกคน
ของจริงกับ
อันนี้เป็นคน
love scene
ไม่คือแบบเราภาพเราก็ติดตาเนาะบาง
ตัวอย่างที่ไม่ดีนอนดึก แล้วพรุ่งนี้ก็
ไม่รู้
ทำหน้าที่พิธีกรได้ดีอยู่เหมือนกันนะเน็ต
มามา พี่ก้ามัน
มันพูดไม่ได้แล้วแต่ภาพติดตาเลยครับทุกคนก็ก็อยากรู้ว่า
อ่า
เพราะว่าเน็ตเล่นด้วยในซีนนั้น
เอ้ยพูดได้เหรอ
ลองดู
อ่ะลองดูเขาบอกเมื่อกี้เขาบอก อี พี สามคือในในแสดงดีมาก
เนเล่นเป็นไรเนเล่นเป็นไร
อ้าวพี่
อย่าไปปกป้องมันเธอปกป้องผิดคนแล้ว
ได้ดูหรือเปล่า อีพีสาม
อี พีสาม
ดูนิว
เขาบอกว่าเนเล่นดีมาก
ไอเนี่ยรับหลังคือด่าเธอตลอด
เล่นเล่น อี พี สามด้วยเหรอ
นั่นสิพี่ผม
เธอหรือเปล่า
เสียมฉันตลอด
ก็ว่าแหละ
เธอหรือเปล่า
ไอ้ที่ใครดูอะไรเยอะแยะ
เออมีคนอยู่เยอะแยะเลย
เฮียไปนอนได้แล้ว
เห็นไหมพี่ซี
นิวนิวนิว
เฮียไปนอนได้แล้ว
นิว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  โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยนิวทำไมทำแบบนี้เจ็บไปหมดเลย
นิว
พี่ก้า
อุ้ยเฮียนิวทำตรงนี้เป็นรอย
ทุกคน
รู้แล้วว่าที่นิวเล่นอย่างนี้เอามาจาก
แล้วเป่าให้หน่อย
character
ใช่ใช่
เอา
ทุกคนเล่นใหญ่
เอามาจากอาจารย์
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ขนาดนี้มาจากที่ไหนนะครับ
อาจารย์อาจารย์เล่นใหญ่อย่างนี้ลูกศิษย์ก็เล่นใหญ่ขนาดนั้นขนาดนั้น
ไม่ใหญ่มาจาก เออขายของ
เวิร์กช็อปกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
คาราแอคคาราแอคครับทุกคน
มีหลักฐานฮะมีอยู่ในหลายไลน์นะ
งงมากว่าแกล้งกันทำไมวะ
ใครอยากเล่นใหญ่ก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ที่คาราแอคครับ
นิวนิวอย่าทำอย่างนี้กับพี่อีกนะ
ทำอะไรลงไป
โอ๊ยซีอย่าลูบหัว
ทำอะไรลงไป
พี่ก้าโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยมึงนิวทำ
อุ้ยนิวทำไมทำไม่กล้าแบบนี้ไม่
นิวทำ
นิว
เออ
ดีนะ
นิวทำแรงกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ทำไมนิวโดน
นิวอยู่หัว
โอ้โห
ไม่ละครละครไทยพระเอกจะโง่แบบนี้ล่ะ
พระเอกซึนค่ะ
พระเอกจะโง่
เหมือนโดนด่า หยอกหยอกน่ารัก
หยอกหยอกนี้น่ารักน่ารักกันนะครับ
เฮีย เนี่ยนิวทำเจ็บ
อ่า
วันนี้เฮียดูเด็กลงนะคะตัดผม
งงมาก
เออ
ใหม่ไม่ต้องไปนะ
อุ้ยสอบสอบแบบว่าเป็นสักอยู่นะ
อะไรนะ
เอ้ย
เฮียเด็กลงโอ้ย
อุ้ย
ฉันไม่ได้ไลฟ์จ้านิ
อุ้ย
ไลฟ์อยู่นะ
วดึงหัวฉันจริงๆจ้า
นี่เดี๋ยวนี้อุ้ย
อืมลงที่เน็ตแล้วกัน
อุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่พือเขาเด็กลงนะครับทุกคนว่าไหมคน
อืมลงที่เน็ตแล้วกัน
ไม่ตัดภาพ
อืม
เออเด็กลงเด็กลง
กลับมาเราตัดภาพออกมาเราคุยกันอยู่ตรงนี้ ไอ้ยิมไลฟ์อยู่ตรงนู้น
ยิมไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ไม่
ยิ้มเข้ามาเร็วยิ้มมานี่
มนุษย์เอเลี่ยนนะฮะ
ยิ้มร้องไห้นี่น้อยใจแล้วมันเนี่ยเอามานี่
อุ้ยฉันสวยอยู่นะ
อืม
ฉันผมยาวฉันไม่มีกระเดือก
โอ้ย
อุ้ยหนูอย่าไปยอมค่ะหนูสู้เขาลูก
เอออ่า
อ๋อก็มันมีกระดูกเนาะ
นี่แต่เดี๋ยวนี้พี่ซีนหน้าเด็กมาก
หน้าเด็กด้วยฟิลเตอร์
ไหนดูดินะ
ไม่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 ฟิลเตอร์ก็หน้าเด็กยิม
นี่ฟิลเตอร์กูหน้าเด็กไหม
ไม่มีเด็ก
อุ้ย
เอออันนี้เด็กจริง
จริง
อ่
เด็กปะ
อุ้ยหน้าอุ้ยหน้าไม่สวยไม่สวย
า ไม่มีฟิลเตอร์อะ
มีอันนี้ฟิลเตอร์ปะอันนี้ไม่ฟิลเหรอ
ไม่สวย
ผมไหมฮะ
ไม่สวย
อ๋อไปฟิลเตอร์
ว้าไอ้ไม่สวย
นี่เรามีหลายมุมไงมุมกล้อง
ลายมุมใช่
ยิ้มทำไรอ่ะ
อ่า
เป็นไรก่อน เป็นไรก่อน
เฮ้ย
พี่ก้า
เอ้ยพี่ก้าพี่ก้าไม่ดีเลย
พี่ก้าวทำไมทำแบบเนี้ย
เอามึงกูถือกล้องอยู่
อ่ะ
กูถือกล้อง เอ้ย
นี่คือดูมันดีการละครเหรอ
ใช่ทุกคนทุกคนอันนี้คือเราเราเป็น family เราก็แกล้งกันอย่างนี้นะครับน่ารักน่ารักใช่ไหมพี่ก้า
ใช่
ผมยาวฉันผมยาวมากนี้ผมยาวถึงกลางหลังเลย
แล้วมิก้าไม่ช่วยแก้อะไรเลยนะ
ไม่ช่วยไม่คุย
ไม่ช่วยเดี๋ยวนี้พี่ก้าวีนอย่างเดียวเลย
อ่ามาดูมาดูนี้นะจ๊ะมาดู
เอ้ย
มาดูไลฟ์
เดี๋ยว
มาดูมาดูไลฟ์นี้นะจ๊ะ
โอ้ย
แรงมากทุก
โอ้ย
ไว้ไว้ไม่เห็นไว้
คนดู
แล้วก็แย่งกันไลฟ์
ไว้ไม่เห็น
แล้วแบบเอ้ยเราเป็นมุมเกาหลีมั้งไงมุมเกาหลี
คนละ
ยิ้ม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 ทำ
อย่างเงี้ย มุมเกาหลี
ชอบเหรอ
อะไรอ่ะยิ้มทำอะไรอ่ะ
มุมท็อปมุมท็อป
โอ้ย
อ่า คือถ้าเรารวมอะไรกันนะเออไม่
อ่ะ สวยยัง
สวยงามมาก
เกี่ยว
สวยยังอันยองยัง
안녕하세 요
โอเคผมไลฟ์ในจีผมบ้าง
เอ้ยเอาเอาเอาเร็วเอาเอามาไลฟ์ไลฟ์หมด
อ้าวไลฟ์จริงเหรอ ไลฟ์จริงเหรอ
ไม่อยากอยากรู้ความรู้สึกขอสัมภาษณ์หน่อยความรู้สึก อี พี สามพี่ซีกับนิวดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็อยากจะบอกว่าที่จริงเราแอบซุ่มไปแล้ว
แอบซุ่มเนาะ
ทำ reaction ไปแล้วครับผม
ใช่แล้วแอบทำ reaction
เดี๋ยวเราจะ
อ่
ด้วย
จะปล่อย reaction อี
า
พีสามให้ดูเร็วๆนี้
อ๋อโอเคโอเค
ก็เหมือนเป็นนักข่าวเนาะ
เราพูดไปเยอะอยู่เหมือนกัน
แย่งไลฟ์ แย่งไลฟ์
อ่า
อันนี้สำนักข่าวอะไร
แย่งไลฟ์
สำนักข่าวนักข่าว
นิว
เราฮอนิวครับ
ปกติมีแต่เจมนิว
เอ้ยน้องคนนั้น
นิวที่แปลว่าข่าว
โอ้ยเนี่ยเอาเอาคน
อ๋อ อืม
เอาเป็นอะไรเอาเป็นอะไร
ให้ ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับทุกคนผมก็เนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้นิวนอนไหนเนี่ยดึกแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
no
เว้ย
ยืมกุญแจรถหน่อย
โอ้ย โอ้ย เอาพี่ก้า
ไม่ใช่
บางทีมันก็มีบ้างอะนะมันก็ดึกเลยเย็นแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ทุกคนสนมากเล่นดาบ
โอ้ย แล้วแบบนึกก็ฟันดาบกันอะสามคน
อ่ะ นิววันนี้นอนไหนอย่าเปลี่ยนเรื่อง
ยังไม่ลืมอีกเหรอพี่เนท
อ่าเอารู้ไม่แกล้งถามพี่แกล้งโง่มั่งไง
วันนี้นอนห้อง ห้องห้องตัวเอง
อ๋อ
นอนกับเฮียไหมล่ะ
นะ
เอออ่ะ
เอ้ย
แต่เดี๋ยวป้ามาคิดถึง
นอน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 นี่ไงมีคนนอนเต็มเลย
เห็นทุกคนอยู่เต็มเลย
ใช่
ทำไมวันนี้ทุกคนซนมาก
วันนี้ทุกคนคึก
ทุกคน
ทุกคน
มากเลย
เป็นไรอ่ะ
คือก็ทุกคนซนไง
อ่ะ
ทุกคนมาดูได้แต่ปั่นเทรนด้วยนะคะ
อ่าทุกคนอย่าลืมปั่นเทรนนะครับ
ใช่สามารถ
ตอนนี้อยากได้เทรนไร
ผม
สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมตอน
โลก
ที่ไหนฮะ
นี้ มันดีเวิร์กนะครับผมตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับก็ฝากด้วย
YouTube
ใช่
ใช่
นะ
อุ้ยพวกมึงเก่งอยู่นะ
เก่งว่า
ทำไม
เก่งอยู่นะ
คือ
อืม
แบบคุยสองกล้องได้อ่ะ
อ่า
อ๋อเออจริงจริง
กำลังงง
มีสองกล้องเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังงงคือจะไลฟ์ก็จะไลฟ์อะไร
อ่า สำนักข่าวอันนี้ก็เป็นตัวแทนสำนัก
จะไลฟ์คนละไลฟ์คนละเครื่อง
ฝากเพลงเร็วฝากเพลง
ข่าว อ่าเออ ฝากเพลงหน่อย
อ๋อ
ฟังเพลง อ๋อ สำหรับเพลง How You Feel นะก็จะถ่าย เอ็ม วีเร็วๆนี้จริงๆก็บอกได้แหละว่าถ่ายวันไหน
ใช่จะถ่ายแล้วนะครับ อืมถ่ายมัน
ก็ก่อนวันที่สิบครับ
เอาตลกปะ
อืม
ซีนิวอ่ะคุยกล้องนู้นเน็ตที่ถ่ายกล้องนู้นอยู่มองกล้องนี้
แป๊บเดียว <laughs> งง งงมาก
ก็เดี๋ยวถ่ายกันแบบว่า
ใช่
ครึ่งเดือนนี้แหละครับเดี๋ยวรอดู
อ่ารอเลยนะ
อืมเดี๋ยวจะถ่ายแล้ว
เอาตรงเจมอ่ะเจมชอบเพลงนี้มาก
เจมฟังบ่อยมากจริงเจม
ใช่เจม
อืม
แบบเปิดแล้วส่งคือส่งให้ฟังแล้วเจมเปิดบ่อยมาก
อ่ะเจมบอกพี่ ชอบจริงใช่ครับ
พี่เจมก็คือขอขอลิงก์เพลงไปเลยใช่พี่
ขอลิงก์เพลงเลยใช่ป่ะ
ขอฟังหน่อย
เจมเขาเปิดฟังพี่เจมบอกว่า
How you feel
เอ้ยนิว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 ร้องหน่อยนิวนิวร้องหน่อยฟังอยากฟัง
ผม เหรอโอ้ยตรงนี้เลยเหรอ
นิดนึงนิดนึง
ตรงโน้นมั้ง
อ่าเอ้ยคนน้องคนนั้นคือใครอ่ะ
โอ้ย
ให้มันเข้าไปอย่าไล่เรามาขอร้อง
อ๋อ
เอ้ย
อ่านิดนึงนิดนึงนิดนึงขอขอแบบหนึ่งคำหนึ่งคำ
อ่านท่อน ท่อนแรก
ก็เรามีปัญหากับพิกเคอร์ทำไม
หนึ่งคำ ซิง
เราไปแกล้งพิกเคอร์ไง
หนึ่งคำ ซิง
อ่าซิง
ซิง
อันนี้
หนึ่งคำแล้วเอา
อ๋อโอเคหนึ่งคำแล้วขอบคุณนะครับน้องนิวโอ้โหเป็นเกียรติมากที่ร้องซิ ง
How you feel ครับซิง
ซิง
อืม
อ่า
ในที่จริงก็ดูดีนะ ดูดีขึ้นนะ
เฮ้ย จริงผมเหรอ
ตั้งแต่ที่ที่พี่ป่วยมา
เธอกลับมาดูฟิลเตอร์ฉันสิเธอจะได้เห็นว่า
จริงปะเนี่ย
อ๋อเอออ้าวเหมือนเดิมนี่หว่า
มันมันไม่ได้จริง
อ๋อ
พี่ซีนี่ผมเองเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาพี่ซีเดี๋ยวนี้คือพี่ซีเขาจำอาจจะจำชื่อผมน้องๆคนอื่นไม่ได้แล้วนะเพราะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแต่แบบนูนิวอย่างนี้
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ไม่จำได้ทุกคน
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรก่อน
จำได้ทุกคน
เดี๋ยวนี้พี่ซีเปลี่ยนไปทุกคนอันนี้พูดเลย
ไม่ได้เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
เป็นตั้งนานแล้ว อืม
เออตลกดีอ่ะเดี๋ยวมองกล้องนั้นเดี๋ยวมองกล้องนี้เดี๋ยวมองสลับกล้องไป
จริงมองกล้องไม่ถูกแล้วอ่ะ
คือตอน
ใช่ปะฝึกไว้นิวนี่ไง
ฝึกไว้เผื่อมันมีหกกล้อง
ฝึกไว้ฝึกไว้ต้องมองอะไรกล้องต้องมองอะไรกล้องอยู่
เออ งงว่าพี่เนทคุยกับใครเหรอคะ
อันนี้ทุกคนก็คือแบบว่า ขยันกันถือมาก
ไม่เอาจริงนะถ้าไปอยู่รวมกันอ่ะก็พันสี่แล้ว
เออ
อ๋อเอาจริง เจ็ดร้อยแปดร้อย
ใช่ ทุกคนก็เลยแบบอืม
เดี๋ยวนะตอน
ทุกคนแบบว่า แรงเหลือ
เอ้ยอย่าง อี พี สี่เขาเขาแบบปล่อยตัวอย่างยังครับพี่พี่
ไม่มี พี สี่ก็ไม่มีเน็ตนะ
ปล่อยแล้วไง next
อ่ะ
ไม่
next episode
ไอ้แต่ อี พีสี่มีเน็ตปะกิ๊กเขาบอก
ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับผม ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
โอเค พี่กาพี่ อ่าโอเคนะครับผมแล้วก็ ยังไงต่อดีฮะ
ยังไงต่ออะไรอ่ะ
อ่าอีกิ๊ก อี พี สี่มีเน็ตปะ
อี พี สี่มีเน็ตไหม
เออมาบอกไม่ได้เนาะ
ไม่มี
บอกไม่ได้
ไม่มี
บอกไม่ได้
จริงๆแล้ว
ใครเลย อี พี สี่อ่ะ
อ้าวเหรอไม่มีใครเลย
จอดำ
จบแล้ว
จอดแล้ว
อ่าก็
แต่รู้แค่ว่า อี พี สี่จะมีโคแกกินหญ้าอ่อน
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เป็นอมตะไอ้ยอมตะปะเนี่ย
จริงจังเอาฮะ
เอ้ย
จำไม่ได้เหมือนกัน อี พี สี่มีอะไรบ้าง
จำไม่ได้เหมือนกัน
เธอจะรู้กันได้ยังไงว่าอี
นอกจาก
พี สี่มีอะไรบ้าง
บางทีเราก็แกล้งโง่บ้างเนาะแบบ
ไม่ยัง
อืม
อื
เป็นไรหอมแก้มกันสิ
อืมห้องไหน
ไม่ให้ค่ะ อย่า
อ่ะ
อย่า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 ไม่มัน
อ่ะอ่ะ แต่นิวคิดแล้วนะเมื่อกี้
เร็วนะอุ้ย
ไม่ได้คิดแม่
คิดว่าจะโดน
ทำไมแม่ตี
ไม่ได้คิดเลย
เนี่ยแม่ตีหนูออกไลฟ์ได้ไง
ไม่ตีเพราะรักไง
แล้วเป็นอะไรไปซบกล้ามเขาเป็นอะไร
อ้าว
โอ้ยโอ้ยอ๋อนี่รักรักโอเคโอเคอืม
ตีเพราะรักรักรัก รักทุกคน
อืม How you feel
ทำไมอยู่ดีเงียบ
อยากซูมหน้ายิ้มมากยิ้มหน้าหามาก
อ่านี่
อุ้ย ก็หล่อเหมือนกันเนี่ย
อุ้ย
มีฟิลเตอร์
อ๋อ
อย่าติดนิสัยนิสัยคุณกรทัศน์เฮียอี้มาได้ไหม
เออใช่เออจริงอันนี้จริงพี่แม็กเอ้ยแต่พี่แม็กพูดไม่ได้นะจริงพี่แม็กเขาหล่อจริงนี่ไปแซวเขาตลอดเลย
เดี๋ยวนี้ติดนิสัยกรทัศน์มาตลอดเลย ใช่คือแม็ก อีพี ล่าสุดคือแม็กหล่อมากคือแบบ
อืม คุณแม็กหล่อ
จริง
แม็กเป็นคนข่ม
มาก
แล้วถ้าชมแล้วเพชรก็จะอย่างเงี้ยใส่
อะไรเยอะมาก
เออ
จริง
พี่แม็กคือแบบหล่อจริงพูดเลย
นี่ที่เขาแบบชมตัวเองทุกวันนี้คือเขาชมตัวเองจริงๆนะ
เฮียอี้หล่อมาก
จริงอันนี้
ไม่ได้แบบเล่นมุก
อันนี้จริงๆอันนี้พี่แม็กจริง
บอกเลยไม่ได้เล่นมุกหรือไม่ได้แกล้งคือเขาชมตัวเองจริง
จริงอันนี้คือจริง
ชมจริงคิดจริง
นี่เห็นว่าเทรนมันหล่นเหรอ
ๆใช่
เอ้ย จริงปะเนี่ย
อ้าวทุกคนอย่าลืมไปปั่นเทรนนะครับ
รอบที่แล้วถึงตีสามป่ะ
ทุกคนไม่ปัดเห็นเพราะว่ามาไลฟ์กันอยู่นี่
อ้าวเหรออ๋อโอเคโอเคงั้นงั้นต้องไปแล้วแหละเนาะ
อ๋ออ่ะไป ไปอ่ะไปไปแล้วก็แบบ
อ่าไปแล้วนะครับทุกคนปั่น
ทุกคนปั่นเทกันต่อ
โลไปปั่นเทรนด้วยนะ
เทรนกันต่อนะครับ บ๊ายบายครับ
อ้าวไม่ใช่คือ
เอา เอาผิดคือ